เอ้า แนวใดบาดนี้ โอ้ แรงจัด แรงจัด โอ้โห โอ้โห แรงจัด <laughs> โอ้โห พี่น้อง ใจโคตรใจเลยว่ะ สุดยอด โอ้โห พี่น้อง โอ้ย เบิดครับลูกพี่ มันก็เกิน <laughs> โอ้ย ข้อยละเมื่อยแทนเด้อเจ้า อ้าว มันก็เกินไปนะคะพี่น้อง เรียบร้อย <laughs> โอ้ พี่จอนกำลังมาช่วยนะคะพี่น้อง พี่จอนกำลังสิมาช่วยพี่คู่ โอ้ พี่น้องเอ้ย สุดยอด โอ้โห สบายมาก สิเซาหรือสิต่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา เอา โน่นหน่อยหนึ่งยังถอยมาเก็บพี่น้อง <laughs> เอา แม่นสิอยู่นี่บ่ ยาว ใจโคตรเด็ดพี่น้อง โอ้โห ใจเด็ดจริงๆ นะคะพี่น้อง